สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพ กระดานที่หนึ่งประจำวันที่ยี่สิบสองเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม คู่แข่งน่าจะตัดหน้า ตัดหน้าจริงๆด้วยนะครับ ขึ้นไปครับผม มาเลยครับ โอ้เป็นออก เป็นผสมก้ามปูนั่นเอง <laughs> เดินเหมือนก้ามปู ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ติดตรงนี้ทุกทีครับจอมันจะบีบเข้ามา <laughs> เวลาผมสไลด์หมากหรือว่าเลื่อนหมาก ออกเป็นญี่ปุ่ม เดินไปครับ ต่อเข้าไปครับ ต่อเข้าไป มาครับผม แทรกกิน เพื่อได้แทรกเข้าฮอตหน่อย แทรกเข้าฮอต แทรกเข้าฮอต ไปเข้าฮอต เข้าฮอตเลย จับกินฟรีหนึ่ง กินฟรีหนึ่งตัว จับกินฮอต ถอยยาว มาแล้วครับ ขึ้นมาตัวนี้ เตรียมต่อสอง หยิบมุมขึ้นไป ขึ้นมา เข้ากิน ขึ้นมา ลงไปเข้าฮอตครับ ลงมานี่ เราก็กินมานี่เลย ให้เขากินสองเลยนะครับ เราจะกักพอดี คู่แข่งยอมแพ้ไปครับ กระดานที่สองครับผม ขึ้นมา ขึ้นไป ฝั่งนู้นเป็นญี่ปุ่มไหมเอ่ย หรือว่าจะเป็นตัวสามเหลี่ยม อ่า เป็นญี่ปุ่มนะครับ ต่อ เข้ากิน อืม ไปครับ ไปนี่แหละ เขาเดินแบบค่อมๆจังหวะนิดหนึ่ง ขึ้นไป ไปครับ กินไป ขึ้นไปครับ เส้นให้กินฟรี ที่เส้นให้กินฟรีนี่ก็เพื่อกันไม่ให้เขาต่อ สิบแปด สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดเราตัวนี้เดินตัวนี้ไปเลยเขาจะเดิน สิบแปด สิบห้า ได้นะครับ โอเคเนาะ วันนั้นมีคนถามอยู่คนหนึ่งนะครับว่าทำไมจู่ๆเดินให้กินฟรีนะครับ เราป้องกันการต่อนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ยื่นให้กินฟรีเขาก็จะเดิน สิบแปด สิบห้า ต่อ ยกตัว ยี่สิบสาม ไปตกหมายเลข สิบหก ได้เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เขามีจังหวะที่เร็วกว่าเรานะครับ ตรงนี้เขาช้ากว่าเรานะครับ เพราะว่าเขาเสียเวลา ไปครับ ทีนี้ก็ทำให้เขาลงมาหมายเลขแปดไม่ได้ เพราะเราจะเดินสิบสาม สิบเจ็ดถ้าเขาลงมาหมายเลขแปด อ่าเขาต้องเดินแบบนี้ครับเขาต้องเดินให้เรากินฟรี แล้วค่อยลงมา เราก็จับกินฟรีหนึ่งตัว กิน อ่าตัวนี้เราก็ชนะเหมือนเดิมนะครับเพราะเราเพราะเราเข้าฮอตได้เนาะ เราก็ไปเข้าฮอตเฉยๆ ไปเข้าฮอตเฉยๆเลยครับ หลบมานี่ กิน หลบมานี่ ให้กิน อ่าเรียบร้อยนะครับ สองกระดานนี้ สวัสดีครับพบกับกระดานที่สามที่สี่นะครับเป็นการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจอคล้ายๆเดิมนะครับกระดานที่สาม คล้ายๆจะเป็นอีปุ้ม <laughs> หรือจะเป็นสามเรียง อ่าคราวนี้เป็นสามเรียงนะครับ คราวนี้คู่แข่งเดินสามเรียง อืม อืมอืมอืม หลบก่อน ขึ้นมานี่ ต่อให้กิน ไป เมื่อกี้ลืมจังหวะไปนะครับนั่งนึกอยู่ตั้งนานมันต้องเดินไหนก่อน <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับรับสามตัวเรียงเดินก่อนนี่ไม่ได้เล่นนานจริงๆลืมเฉยว่าต้องเดิน ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าต้องเดินแปดไปสิบสองก่อน ต่อเข้ามา บีบขึ้นไปกินฟรี ดักทางไว้ ขึ้นมาเราก็เข้ากินฟรี ตามที่เราต้องการ กินฟรีหนึ่งตัว ลงมานี่ เข้านี่ครับ เข้านี่ ดักสายนี้ ไปครับ กระดานที่สี่นะครับ ขึ้นไปคู่แข่งยอมแพ้นะครับ กระดานเมื่อสักครู่นี้ มาตรฐาน ตัดเล่นไป โอเค ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ขึ้นไป มาตรฐานหัวฉมวกนะครับ มาตรฐานหัวฉมวกเนาะ ทรงนี้นะครับ ขึ้นไป ไปครับ ต่อครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นมาตรงนี้ ไป เข้ากินสอง อุดก่อนนะครับอุดไว้ก่อน เขาต้องหนีมาเข้าฮอตแน่ๆลงไป เราก็จะเข้าฮอตเช่นกัน เข้าไป <coughs> เราได้เข้าก่อนนะครับ ซึ่งจะทำให้เขาเข้าฮอตไม่ได้นะครับ เราจะได้เข้าก่อน เราจะเข้าหมายเลขสาม เราเข้าหมายเลขสามไว้รอเลย เขาเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเขาเข้าสามสองเราก็เดินยี่สิบสามไปสิบแปดนะครับเขาไม่เข้านะครับ เดินไปรอแบบนี้เลยรอค่าฮอต คู่แข่งน่าจะรู้แล้วครับว่าโดนล็อกแต้มแล้ว คู่แข่งส่งสติ๊กเกอร์บอกสุดยอด ยังขึ้นมาอีกนะครับยังเดินให้จบเกม ไปครับเราก็ย่อๆอยู่แถวนี้แหละ จะเดินโยงมาทางยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไร แต่ขออย่าอย่าพลาดก็พอ <laughs> อย่าเดินหลีกออกจากเส้นนี้ก็พอ เดินยาวๆอ่าโอเคคู่แข่งยอมแพ้ครับผมขอบคุณครับ